สวัสดีครับ ผมข่านจาก Autoinfo Online ครับวันนี้เราอยู่ที่บรรยากาศของสยามสแควร์วันนะโอ้โหผู้คนมากมายกลางสยามแบบนี้นะครับเรามาดูรถยนต์รุ่นใหม่ครับสไตล์แฮชแบ็กนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ hybrid แบบนี้ครับใช่เลยครับ mg3 Hybrid Plus นะครับเขาเปิดราคาแล้วนะครับรุ่นเริ่มต้นก็คือรุ่น D นะครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับตัวท็อปของเขาครับรุ่น X นะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเรียกว่าไม่ข้าม หกแสน บาทครับโอ้เป็นไปได้ยังไงครับเพราะว่าแฮชแบ็กระดับ B-Segment Option มาเต็มแบบนี้ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับผมขอ review คร่าวๆสำหรับสเปคของเขานะครับคือ mg3 Hybrid Plus เนี่ยเขาใช้เครื่องยนต์ hybrid นะครับพื้นฐานของเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร เครื่องยนต์เนี่ยเขาจะมีกำลังอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสอง แรงม้านะครับแต่เขาจะขับเคลื่อนหลักด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าคิดเป็นกำลังทั้งระบบที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าโอ้โหหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า ราคาไม่ข้าม หกแสน แบบนี้หาไม่ได้จริงๆนะฮะนอกจากเรื่องแรงม้าแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขายังประหยัดเชื้อเพลิงด้วยเพราะเขาขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นส่วนใหญ่ครับเขาเคลมตัวเลขประหยัดน้ำมันที่ประมาณ ยี่สิบหก กิโลเมตรต่อลิตร Eco Sticker ครับแรง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแต่ประหยัด ยี่สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรแบบนี้ก็หาไม่ได้อีก อะไรจะคุ้มขนาดนี้เขาจัดมาเต็มขนาดนี้ ผมว่ารถคันนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการหารถขนาดที่ไม่ใหญ่เกินไปนะครับสไตล์แฮชแบ็กเนี่ยเราคุ้นเคยกันดีแบบขนาด บี เอส ยู วี นะครับตัวถังของเขาเนี่ยก็มีขนาดค่อนข้างจะเรียกว่าปานกลางครับไม่ได้ใหญ่มากนะครับคือพูดง่ายๆคือมิติตัวถังเขาเนี่ยจะใกล้ๆกับ Mazda สอง นะครับฐานล้อเขาเท่ากันพอดีอาจจะไม่ได้ใหญ่เท่า City Hatchback ก็ตาม หรือว่าอาจจะไม่ได้ใหญ่เท่า บี วาย ดี Dolphin แต่ถือว่าก็ถือว่าใช้งานทั่วไปได้ดีสำหรับ mg3 Hybrid Plus คันนี้ครับ สำหรับความคุ้มค่าด้านราคาแบบนี้ครับ ถ้าถามว่าคู่แข่งเขาสไตล์ hybrid ก็หนีไม่พ้นอ่า Honda City Hatchback ครับ แต่ราคาเขาก็อยู่ที่ เจ็ดแสน กว่าบาทขึ้นไป ความประหยัดเนี่ยผมบอกได้เลยว่าสูสีกันนะฮะ แต่ในเรื่องแรงม้าเนี่ย mg3 Hybrid Plus นี้ยังได้เปรียบอยู่เขาบอกอีกทีนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้ากำลังสูงสุดทั้งระบบแบบนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับผมรวมถึงออปชั่นต่างๆนะครับโอเคครับว่าในรุ่น D เริ่มต้นเนี่ยเขาก็จะมีออปชันต่างๆให้มาพอสมควรแต่ถ้าต้องการระบบความปลอดภัยที่ล้ำสมัยนะครับจะอยู่ในรุ่น X เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจ่ายเงิน ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย แบบนี้ ถือว่ามีใครให้ไหม ผมว่าก็โอเค Honda เนี่ยรุ่นเริ่มต้นเขาประมาณ ห้าแสน หกแสน นี่เหมือนกันให้ Honda Sensing เท่ากันนะฮะแต่ว่าถ้าในแง่รุ่นท็อปนั้นเนี่ยคันนี้จะให้มากกว่าเล็กน้อยถือว่าสูสีกันในแง่ของระบบความปลอดภัยนั้นคือความคุ้มค่าอันแรกนะครับผมอยากให้รู้กันว่าเดี๋ยวนี้เราไม่ได้มีแค่เครื่องยนต์ hybrid ซะหน่อยใช่ไหมฮะเรามีรถไฟฟ้าด้วย ห้าแสน กว่าเนี่ยรถไฟฟ้าคันไหนที่ใกล้เคียงกับรถรุ่นนี้นะฮะครับในว่าครับในแง่ความคุ้มราคาของราคา ห้าแสนเก้าหมื่น หรือว่าใกล้ๆ หกแสน ของ บี วาย ดี Dolphin รุ่นเริ่มต้น Standard Range นะครับเพราะว่าระบบ ADAS เนี่ยผมถือว่าสูสีกันนะฮะคือ บี วาย ดี Dolphin เนี่ยเขาก็ให้มาไม่น้อยเหมือนกัน แต่ว่าอย่าลืมว่า บี วาย ดี Dolphin รุ่น Standard Range เขามีกำลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบห้า แรงม้า คันนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าโอ้โห เรียกว่าเยอะเลยทีเดียวนะฮะอัตราเร่งศูนย์ร้อยเขาเคลมที่ประมาณ แปด วินาทีนะฮะเพราะเรื่องของสมรรถนะเนี่ยผมว่าไม่แพ้กันว่าจะเป็นรุ่นย่อยไหนก็ตามก็เป็นความคุ้มค่าของ mg3 Hybrid Plus มากๆครับ โอเคมาขอเข้ามานั่งข้างในกันบ้างนะครับของ mg3 Hybrid Plus นะครับผมรู้สึกว่าการตกแต่งข้างในเนี่ยชวนนึกถึง เอ็ม จี สี่ Electric นะครับก็ เรียกว่าพี่ๆน้องๆร่วมค่ายของเขาเนี่ยแม้เป็นสไตล์ hybrid ก็ตามแต่เขาก็มีความทันสมัยดีนะพวงมาลัยแบบทรงหักมุมแบบนี้บนล่างนะครับแล้วก็มีแถบตรงกลางแบบนี้ใช่แล้ว เอ็ม จี สี่ จริงๆนะครับแล้วก็มีปุ่ม multifunction มาให้ครับหน้าจอข้างหน้านี่ก็มีขนาดค่อนข้างใหญ่เหมือนกันผมชอบตรงนี้นะหน้าจอเนี่ยค่อนข้างใหญ่ทีเดียวแล้วก็จอตรงกลางมีขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ต่างนี่เกียร์นี่จะเป็นไม่มีคันเกียร์นะเป็นแป้นหมุนแบบนี้ตามสไตล์คล้ายๆรถไฟฟ้าเหมือนกันนะครับก็มีที่ชาร์จมือถือไร้สายใช่ไหมในรุ่นท็อปนะครับโอเคครับผมการตกแต่งต่างเนี่ยผมว่าทำได้ดีทีเดียวนะครับถ้าเป็นรุ่นท็อปอย่างที่เห็นนะฮะว่าภายในห้องโดยสารเนี่ยจะตกแต่งเป็นแบบ two-tone นั้นนะคือสีนวลๆสลับสีดำนี่ก็เป็นลักษณะการตกแต่งของรุ่นท็อปนะฮะคือมีเบาะอะไรต่างๆนะคือเป็นวัสดุผมว่าหนังสังเคราะห์ผสมผ้านะฮะใช้ได้เลยทีเดียวนะแล้วก็การตกแต่งต่างเบาะนี้ยังเป็นการปรับด้วย มืออยู่นะฮะถือว่าด้านหน้าเนี่ยของ mg3 Hybrid Plus เนี่ยถือว่ากว้างขวางดีทีเดียวผมว่าถ้าใครใช้รถแบบว่าขับคนเดียวหรือมีเพื่อนนั่งข้างๆนะครับผมว่าแค่ด้านหน้าเนี่ยก็กว้างขวางเหลือเฟือมากดีเลยครับ มานั่งข้างหลังก็ดูนะครับผมสำหรับ mg3 Hybrid Plus นะครับข้างหลังนี่ก็ถือว่านั่งได้สบายนะคือรูปทรงของเบาะเนี่ยผมว่าเขาจัดเตรียมได้ดีนะครับแล้วก็เนี่ยการนั่งเนี่ยเป็นธรรมชาติดีข้างหน้าเนี่ยโอเคเราสามารถเอาเท้าสอดที่เบาะคู่หน้าได้นะครับก็ถือว่านั่งได้คล่องผ่อนคลายแต่ว่าอาจจะนั่งแบบไม่ถึงกับกว้างขวางอะไรมากนะครับผมผมอาจจะบอกว่าด้านหลังเนี่ยก็พอๆกับ Mazda สองนะฮะเพราะว่าฐานล้อเขาเท่ากันแล้วก็ตัวถังลักษณะเป็นแฮชแบ็กเหมือนกันเนี่ยผมสังเกตดูแล้วเขาก็มีอุปกรณ์ต่างมาให้แต่แม้เป็นรุ่นท็อปสังเกตนะฮะไม่มีพนักพิงแขนมาให้นะครับผมเบาะด้านหลังเนี่ยนั่งได้โอเคนะครับแต่ว่าโอ้ก็ต้องทำใจว่าเขาเป็นแฮชแบ็กขนาดเล็กก็ถือว่าให้พื้นที่พอเพียงในส่วนนี้ครับ มาดูส่วนท้ายกันบ้างตามสไตล์แฮชแบ็กเขาก็จะมีความอเนกประสงค์นะผมก็รู้สึกว่าเขาก็พื้นที่เก็บสัมภาระเนี่ยถ้าเราตั้งเบาะขึ้นมาใช้งานอยู่ประมาณสองร้อยกว่าลิตรนะครับผมแต่ถ้าพับเบาะแถวสองไปได้ต้องพันกว่าลิตรเลยทีเดียวก็ถือว่าอเนกประสงค์ใช้ได้นะครับแต่ว่าสังเกตว่าส่วนของเสาตรงนี้เนี่ยจะใกล้เคียงกับพนักพิงของเบาะหลังพอสมควรเพราะว่าตัวถังเขามีความกระชับแล้วก็กระทัดรัดนะครับผมเพราะฉะนั้นพื้นที่ใช้สอยเนี่ยผมถือว่าก็ให้มาเพียงพอในการใช้งานทั่วไปแบตเตอรี่อยู่ด้านหลังนะฮะถ้าใครหาแบตเตอรี่ของรถรุ่นนี้อยู่ด้านหลังนะฮะแล้วก็มีชุดปะยางมาให้การประกอบต่างๆเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะแม้จะเป็นวัสดุขึ้นรูปอะไรต่างๆแล้วนี่เป็นส่วนผ้าแล้วก็พลาสติกครอบเนี่ยถือว่ามิดชิดดีมากแล้วก็ข้างบนดีแล้วก็ผมชอบตัวนี้นะสลับกับประตูอะไรต่างๆเนี่ยถือว่ามีความแน่นหนาไม่แพ้รถยนต์ที่มีราคาแพงกว่าก็ถือว่าเป็นความคุ้มค่าสไตล์แฮชแบ็กของ mg3 Hybrid Plus ครับ โอ้โห คันนี้เรียกว่าสีสันพิเศษนี่เป็นคันพิเศษนะเขาทำลวดลายมาเป็นลักษณะ art นะครับผมว่าสวยดีนะครับเขาบอกว่าลูกค้าของเขา เอ็ม จี ที่เขากล่าวไว้เนี่ยเขาว่ารถคันนี้น่าอยู่ที่ประมาณอายุที่ ยี่สิบถึงสี่สิบ ปี ซึ่งก็เห็นด้วยนะครับว่าเป็นลักษณะวัยรุ่นหรือคนที่เรียกว่าเป็นครอบครัวเล็ก ๆ อยู่สามารถโดยสารด้านหน้าเป็นหลักนะครับงบประมาณถือว่าไม่มากไม่น้อยไม่ข้าม หกแสน บาทอย่างที่บอกไปแล้ว ก็ถือว่าเป็นความคุ้มค่าด้านราคาข้อที่ หนึ่ง ของ mg3 Hybrid Plus นะครับผมข้อที่สองแน่นอนว่าเป็นเรื่องของสมรรถนะจากเครื่องยนต์ hybrid ของเขานะครับคือเขาเลยบอกว่ามอเตอร์ไฟฟ้าเขาเนี่ยจะทำหน้าที่ขับเคลื่อนแทบจะตลอดเวลานะครับเขาจะไม่มีการให้เครื่องยนต์ขับเคลื่อนอย่างเดียวเครื่องยนต์เนี่ยจะทำหน้าที่ของการสร้างกระแสไฟฟ้า แล้วก็ช่วยส่งกำลังบางส่วนนะครับผมการขับเคลื่อนเนี่ยเป็นหน้าที่ของมอเตอร์ไฟฟ้านะครับผมกำลังสุดที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่แรงม้าแต่ประหยัดถึง ยี่สิบหก กิโลเมตรต่อลิตร Eco Sticker เฉลี่ยแบบนี้ถือว่าไม่ธรรมดาทีเดียวนะครับผมก็เป็นอีกความคุ้มค่าอันที่สองครับแล้วบรรดาออปชันที่เขาให้มานะครับคือดูภายนอกเนี่ยจะเหมือนรถพื้นฐานทั่วไปแต่ความจริง ถ้าเป็นรุ่นท็อปเนี่ยเขาให้ระบบความปลอดภัยที่ทันสมัยว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control หรือว่าการเตือนต่างรอบคันเนี่ยเขาก็ให้มาถือว่าเป็นอีกหนึ่งความคุ้มค่า เพราะว่าไม่เกิน หกแสน บาทเนี่ยถ้าเป็นรถยนต์ของคู่แข่งเขาไม่ให้ระบบนี้มานะฮะแต่รถคันนี้ให้มาทุกอย่างทั้งสมรรถนะแล้วก็ระบบความปลอดภัยด้วย ก็เป็นความคุ้มค่า สาม ข้อที่ผมเห็นจาก mg3 Hybrid Plus นะครับผม เพราะฉะนั้นใครมองหารถยนต์ บี เอส ยู วี ยังไม่พร้อมที่จะข้ามไปที่รถไฟฟ้าเต็มตัว hybrid ประสิทธิภาพสูงแบบนี้จาก MG เนี่ยแหละครับผมว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามและน่าสนใจมาก ๆ ครับครับ และนี่ก็คือ mg3 Hybrid Plus หนึ่งในแฮชแบ็กที่ผมว่าน่าสนใจมากณเวลานี้ครับ นี่ก็เป็นการมา review คร่าวๆกับ Autoinfo Online วันนี้ผมขาน Autoinfo Online ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยเพื่อท่านจะไม่พลาดสาระ และก็คลิปที่สนุกสนานจากทางเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ